สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมนะครับโจลินที่ช่อง Meta Dada นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ทุกคนรอคอยกันนะฮะอย่างใจจดใจจ่อนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวันที่ sneaker นะครับรองเท้าจาก StepN ASICS นะฮะรุ่น Limited Edition เนี่ยก็จะเริ่ม Subscribe วันแรกครับ เริ่มวันแรกตอนเช้านะฮะตอนช่วง 9 โมงโจมากดนะครับ มีคนลงทะเบียนไปแล้ว 10,000 คนนะครับ เรียกว่าเป็น 1 ในหมื่นนะฮะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครับ ล่าสุดเมื่อประมาณ 20 นาทีที่แล้วนะครับ มันขึ้นเป็น 60,000 ticket นะครับ และนี่แค่เพียงวันแรกก็ยังไม่ได้จบวันเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่านับจากวันนี้วันที่ 16 ไปนะฮะ 17 18 อีก 2 วันนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีแสนกว่าคนนะครับ ก็ไม่ได้เรียกว่าซื้อ ticket แล้วฮะผมว่าเรียกว่าลุ้นหวยกันดีกว่านะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะมีโอกาสนะฮะแล้วจะมีคนไทยหลาย ๆ คนที่จะได้รับโอกาสนี้ไปนะครับเอาละครับสำหรับใครนะฮะที่ยังเพิ่งจะเข้ามานะครับ หรือว่ายังไม่ได้เริ่มกดและสงสัยนะครับ ตอนนี้โจได้ทำคลิปนะครับ วิธีการกดปุ่ม subscribe ให้ทุกคนได้ดูครับ ไปดูกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาที่หน้าเพจของ Binance นะครับ แล้วก็มากดตรงที่เป็น NFT Market นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยสไลด์ลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอปุ่มนะครับที่เป็นคำว่า Buy Now เป็นรูปรองเท้าสีขาวนะครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมาเห็นว่ามันจะมีคำว่า timeline นะฮะ จะขึ้นว่า Subscription นะครับ แล้วก็ตัวเงิน BNB ที่เราลงไว้นะฮะว่า qualify หรือเปล่า และจะมีปุ่ม Subscription ด้านล่างสีเหลืองๆฮะ กดเข้าไปเลย ทีนี้ถัดไปก็กดปุ่ม subscribe ครับ เรียบร้อยฮะ เท่านี้เลยครับ เรียบร้อยง่ายมากนะครับ ก็คราวนี้เหลือแต่ว่ามารอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ เอาละตอนนี้จบลงแล้วนะครับ ไว้พบกันนะฮะวันที่ 19 เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า <laughs> จะได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าคนที่ไม่ได้เนี่ยทาง Binance นะครับเขาจะโอน BNB คืนให้เราอัตโนมัตินะฮะ ก็เรียกว่าลุ้นกันฟรีๆครับ ไม่ได้เสียอะไร และช่วงนี้นะครับ BNB ก็ดูท่าทีนะฮะนั่นจะวิ่งขึ้นนะ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าบังเอิญโชคดีนะครับ วันนั้นที่เขาโอนเงินคืนมาเนี่ย BNB เนี่ยราคาขึ้นไปพอดีก็ได้ค่าขนมนะครับ เป็นค่าฝาก staking ไปแล้วกันนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ไว้พบกันนะครับ เตรียมตัวเจอกันอีกทีวันที่ 19 ครับ ลุ้นกันว่าได้ไม่ได้นะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยจะมีดวงทางนี้ซะด้วยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ลุ้นไปกับเพื่อนๆทุกคนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ